Lifestyle by tan สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าทันมีโอกาสได้ไปเจอดอกไม้ชนิดหนึ่ง มันสะดุดตาของป้าทันเป็นอย่างมากเลย ป้าทันก็เลยไปสอบถามคนที่เขาปลูกนะคะว่า เอ๊ะดอกไม้ชนิดนี้ปลูกไว้ทำไมหรอ เขาก็ได้ตอบป้าทันว่าคนที่เขาปลูกนะคะ เขาก็เลยตอบว่า มันก็คือต้นไม้ไมยราบ สมุนไพรไทยๆของบ้านเรานั่นเองนะคะ สำหรับสรรพคุณทางยาของไมยราบนั้น มีอะไรบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะ ใบใช้แก้เริม งูสวัด โรคพุพอง โรคไฟลามทุ่ง ในส่วนของรากใช้แก้ไอ ขับเสมหะ แก้หลอดลมอักเสบเรื้อรัง บำรุงกระเพาะอาหาร ทำให้ตาสว่าง ระงับประสาท แก้บิด ขับปัสสาวะ รักษาอาการปวดเวลามีประจำเดือน แก้ริดสีดวงทวารค่ะ และคุณประโยชน์ของไมยราบอีกอย่างหนึ่ง สามารถปลูกไว้เพื่อคลุมหน้าดินได้เป็นอย่างดีค่ะ และตอนนี้นะคะ คนรุ่นใหม่พวกเขาก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับบ้าน เป็นสิ่งที่สวยงามและก็แปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ